สวัสดีครับคุณม้า คุณม้าแกรบหรือเปล่า โอ้ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมม้า โอ้ ม้าแกรบ เฮ้อ เฮ้อ มาไป ตัวทับในใต้ยาวๆไม่ได้ นั่นอีน้ำปลูกแล้ว อ่านี่ลูกไก่ตอก ไก่ตอก ไก่ตอก ใครจะพูดว่าไงก็ได้ ตามสบาย ไก่ตอกอ่ะ อ่าแดดเยอะหน่อย มีกี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าวกระดัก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  กระดัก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  กระดัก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  ใต้คืนวันล่ะ อ๋อแลรถกระตา กันนี่แกไม่ขายแกเพิ่งซื้อมา จิบแก พี่บ่าวแล้วก็บ้านพี่บ่าวรัตภูมิ ไปดูฝีมือการช่าง ได้ได้มากถ้าไม่ได้ ลง YouTube ได้ โอเคนะครับ เป็นวิศวะ <laughs> เป็นนัก อะไรเขาเรียก ศิลปากรศิลปินนะครับ ศิลปินจากมหาลัยประมาณว่า ไม่โดนมั้งนะผมจำผิดหรือเปล่าไม่รู้ โอเค นะครับ มันจะปั้นอะไรอ่ะนี่ อะไรเขาเรียกทศกัณฐ์เหรอ เอาละครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อน